วัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวสารของทางช่องแม่บุ๋มด้วยนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสาม นี้ ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในภาคเหนือ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงที่เกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย ฝุ่นละอองในระยะนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ดังนั้นการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันลดลง ส่วนภาคเหนือตอนบนอากาศลอยตัวขึ้นได้ไม่ดีในตอนเช้า แต่ตอนบ่ายอากาศร้อนทำให้อากาศยกตัวได้ทำให้มีฝุ่นสะสม ฝุ่นละอองหมอกควันยังคงมีการสะสมมากขึ้น ส่วนมากทางตอนบนของภาคและจะมีน้อยลงในตอนบ่าย พยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพและปริมณฑล มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อากาศ เจ็ด วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด มีนาคม หกสาม บริเวณไทยตอนบนจะมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมทั้งอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ ภาคใต้ ส่วนภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสาม บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลดลง และอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ส่วนภาคใต้มีฝนลดลง ข้อควรระวัง ในช่วง สิบห้า ถึง สิบเจ็ด มีนาคม หกสาม ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระมัดระวัง อันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่เกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรได้ เรามาดูอากาศ เจ็ด วันที่ผ่านมากันนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในระยะต้นช่วง กับมีลมใต้และลมภาคตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีบริเวณดังกล่าวมีรายงานฝนและฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ จากนั้นในระยะครึ่งหลังของช่วงมีหย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะดังกล่าวทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนเกือบทั่วไป กับมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ ในระยะครึ่งหลังของช่วง สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงตลอดช่วง ทำให้ภาคใต้มีฝนเกือบตลอดช่วง เรามาดูอากาศรายเดือนประจำเดือนเมษายน หกสาม นะคะ ความคาดหมายนะคะก็คือประเทศไทยตอนบนยังมีอากาศร้อนอบอ้าวโดยทั่วไปกับอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิที่สูงสุดจะอยู่สูงถึง สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศา แต่บางช่วงจะมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ ซึ่งช่วยคลายความร้อนได้บ้าง ทั้งนี้เนื่องจากยังคงมีหย่อมกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนเป็นระยะ กับจะมีลมใต้ หรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว สำหรับภาคใต้ยังคงมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ในบางวัน กับจะมีฝนร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ และจะมีฝนเพิ่มขึ้นบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงปลายเดือน เนื่อง เนื่องจาก ยังคงมีลมตะวันออกหรือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ แต่ในช่วงปลายเดือนจะเริ่มเปลี่ยนเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ สรุปเดือนนี้ คาดว่าประเทศไทยส่วนใหญ่ ปริมาณฝนรวมจะต่ำกว่าค่าปกติร้อยละสิบ ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่สูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยปริมาณ ศูนย์จุดห้า องศา ข้อควรระวัง ในบางช่วงมักจะมีพายุฤดูร้อน โดยจะมีลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายต่ออาคารบ้านเรือนและ สวนไร่นาขอให้ประชาชน จึงควรติดตามข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันจากกรมอุตุนิยมวิทยาต่อไปด้วย ทั้งหมดนี้ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาใน เจ็ด วันข้างหน้า และคาดว่าในเดือนเมษาก็จะมีเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ติดตามข่าวเป็นระยะนะคะ เพื่อที่จะ ได้รู้ทัน สภาพอากาศในประเทศไทยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ